อ่ะโอเคอ่ะโอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้สำหรับรางวัลในงาน Japan Expo เป็นรางวัลอะไรเอ่ยอ่ะเราบอกแฟนๆหน่อย
สายสัมพันธ์นักแสดงหญิงค่ะฝ่ายหญิง
ใช่ ค่ะ
ค่ะก็ดีใจค่ะรู้สึกว่ารางวัลนี้มันไม่ใช่แค่ความภาคภูมิใจของลูกหมี-ซอนญ่าเนาะแต่ว่ามันดูยิ่งใหญ่มากคือมันเป็นรางวัลของคนไทยในวงการบันเทิงที่สร้างผลงานดีๆแล้วกันค่ะก็เลยบอกว่าจริงๆไม่ใช่แค่หมีกับซอนญ่าได้รับรางวัลนี้แฟนๆทุกคนที่ติดตามผลงานและคอยให้กำลังใจก็ถือว่าได้รับรางวัลนี้ไปพร้อมๆกับพวกเราเลยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ปีนี้เป็นเป็นปีแรกของพวกเราสองคนที่มีโอกาสได้เป็นหนึ่งในงานของ Japan Expo นะคะ แล้วก็รู้สึกขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยที่ทำให้พวกเราสองคนแล้วก็ศิลปินนักแสดงทุกคนได้รับรางวัลนี้นะคะ
อันนี้ก็ถือว่ามีแบบแฟนๆญี่ปุ่นมาติดตามเรา
เฮ้ยใช่อะแบบว่าเป็นอะไรที่ที่แปลกใหม่นะเพราะปกติก็มีจะมีฐานแฟนๆชาวจีนเนาะเป็นหลักแต่พอได้ยินว่ามีแฟนๆชาวญี่ปุ่นเพิ่มขึ้นก็รู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศนะที่ลูกหมี-ซอนญ่าอยากไปมากๆคือแบบปกติเราคงไปเที่ยวแต่ว่ารอบเนี้ยอยากไปเจอแฟนๆอยากไปทำงานอยากไปเห็นอีกมุมหนึ่งของญี่ปุ่น
ใช่ใช่ อยากไปมาก ใช่ค่ะ ใช่ ถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วก็ทำงานที่ญี่ปุ่น
อ้อนผู้จัดเลยค่ะ
อยู่ตรงไหนเอ่
<laughs> มีบ้างมีบ้างมีแยบๆไปบ้างแล้วอะ
ย ปีนี้ลูกหมีซอนญ่า
เช็คคิวเข้ามาได้เลยอะไร
ใช่ค่ะ นอกจากจะ
ยิงมาได้เลย
ใช่ เราจะไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนะคะ ที่ประเทศญี่ปุ่นกัน
อาริกาโต
อาริกาโตไอชเดรุ
อ่ะแล้วตอนนี้มีซีรีส์เรื่องใหม่
ใช่ค่ะ
เอออ่ะเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ถึงขั้น
โอ้ตอนนี้ก็กำลังถ่ายทำเลยค่ะเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มแต่ก็ยังอีกยาวไกลเลย
อืม ใช่ค่ะ ประมาณ คิวที่สี่แล้วค่ะสี่พรุ่งนี้ก็ไปถ่ายต่อค่ะ ก็สนุกดีเป็นอะไรใหม่ๆ ทั้งเรื่องการถ่ายทำทั้งแนวซีรีส์ทั้งแนวเพลง
อืม
ทุกสิ่งอย่าง character อะไรใดๆค่ะ รู้สึกว่าเป็นมัน challenge เหมือนกันค่ะชอบ
อ่ะแล้วเทียบกับเรื่องแรกที่เราเล่นมันมีความยากง่ายต่าง
เออมันก็ง่ายในแบบของมันด้วยความที่มันเป็น comedy เนาะคะแต่ว่ามันก็จะมีความยากในที่แบบพอมันเป็น
อืม
comedy อะจังหวะสำคัญการเล่นให้มันแบบชื่อ
กระชับ
กระชับโบบาเงี้ยสำคัญมากๆเลยแต่ว่าก็รู้สึกว่าก็ก็แปลกใหม่ดีจากเรื่องที่แล้วเพราะว่าเรื่องที่แล้วอาจจะต้องมานั่งจำความเป็นศัพท์ธุรกิจเยอะเรื่องนี้ก็แบบขำๆกันเลย
<laughs> ใช่ ใช่ เรื่องนี้ก็มีความความใส่ความเป็นตัวเองเพิ่มเข้ามาช่วยให้ตัวละครมันสมบูรณ์ ค่ะ นิดนึงนิดนึงนิดนึง
แล้วลูกหมีมีฉายาว่าเฮียก้าวอันนี้ได้มาจากไหน
ได้มาจากในเรื่องในเรื่องคือเรามีลูกสมุนสมุนเรียกเราว่าเฮีย คือเราสวยขนาดนี้แต่เรียกเราว่าเฮีย
ขนตาแน่นขนาดนี้ เรียกว่าเฮีย
ใช่เพราะเป็นหนุ่มเสื้อปุ๋ยในเรื่องใส่เสื้อผ้า
จริงๆเขามีความเท่ด้วย ใช่ มีความเท่ลูกน้องเขาก็เลยเรียกว่าเฮียอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม
อ่าแล้วซอนญ่าเรียกว่าอะไรอะคะ
เจ๊
หมายถึงว่าจิ๋วว่าเรียกซาว่าเจ๊แต่ซาเรียกเรียกหมีว่าอะไรใช่ไหมในเรื่อง เรียกว่าคุณเกล้าค่ะ เดี๋ยวอีกแป๊บอาจจะเปลี่ยนสรรพนามแหละ สักสองสาม อี พี
อ่ะแล้วเรื่องชีวิตจริงอะค่ะเรียกเรียกแบบเรียกกันว่า
เรียกว่าเต็ง
มีฉายาว่า
เต็งเต็งซอน
เต็ง หมีเต็ง
พี่ซอนหนูจะเรียกพี่ซอนแล้วเหรอ
ใช่รู้รู้สึกว่าตัวเองเป็นบางทีเราก็น้องบ้างพี่บ้างค่ะ
อยากอยากให้แบบลองตั้งฉายาให้กันบ้างไหม
ตั้งใส่อา
เออเป็น เอ เค เอ อะไรอย่างเงี้ยเพราะเรียกกันสอง
เอเคเอ เหรออืมอาตามเรื่องเลยเจนกแก้ว
โอ้ยชีวิตจริงมันไม่ได้แต่งตัวแรงนะ
เออแต่ว่าชีวิตจริงเสียงแรงอยู่
โอ้ย งั้นถ้าให้หมีเป็นเฮียหมีแล้วกันนี่รู้สึกชอบดีเวลาหมีทำตัวเป็นเฮียนี่ชอบชอบมากเวลาเขาทำแบบ ความเท่เขาเบียวเขา ฮะ เกิดอะไรขึ้นนะ เกิดอะไรขึ้นนะ
โอเคอ่ะแล้วแบบ fan meet อะไรอย่างเงี้ยค่ะจะจะมี แบบไปต่างประเทศอะไร
อืมเรื่อยๆเลยเรื่อยๆเลยค่ะจริงๆอ่ะเดือนนี้เป็นเดือนเดียวที่เราอยู่ที่ประเทศไทยนะคะเดือนหน้าเราก็จะเดินทางไปเซี่ยงไฮ้ต่อค่ะไป fan meet ไปหาแฟนๆแล้วก็เมษาพฤษภาก็รอติดตาม
ของหนูเดือนนี้หนูยังไปอยู่
อ่ะใช่อ๋อใช่ชอบอืมเดือนเกิดเขาอันนี้ต้องให้เขา
ไปฉงชิ่งค่ะแล้วก็เดือนหน้าไปพร้อมพี่สอน
ใช่ค่ะ ใช่
เซี่ยงไฮ้ค่ะมีเรื่อยๆเลย
เมษาพฤษภาไปจนถึงมิถุนายนก็จะเป็นแฟนคอนครั้งแรกของเราที่ประเทศไทยด้วยค่ะจัดที่ไอคอนสยาม ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วลูกหมีมีแฟนๆจัดงานวันเกิดให้
ใช่ค่ะเมื่อวานโอ้ยสนุกมาก
เป็นไง มีเสียน้ำตาอะไรอย่างเงี้ย
มีมีครบรสเลยค่ะตลกฮาซึ้งดราม่าคือแบบทุกคนดูแบบตอนแรกขำๆกันอยู่สักพักมีน้ำตากันอ้าวเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอีกหนึ่งครอบครัวจริงๆนะของ bestie ที่มาร่วมงานวันเกิดหมิงเมื่อวานรู้สึกว่าทุกคนสนุกก็จริงแต่พอถึงเวลาฉากที่แบบมันซึ้งอะทุกคนก็อินไปกับเราเวลาเจอพี่ซ่อนขึ้นมา
ใช
happy birthday หมีเจอพี่สาวหมีที่ขึ้นมาทุกคนบอกว่าอันเนี้ยมันคือบรรยากาศที่แบบอบอุ่นมากแล้วแฟนๆก็อิน
จริงๆเราแบบอืมเราเราเจอกันบ่อยเราอยู่อยู่กันทุก moment นะแต่ว่า moment การถือเค้กอะมันเป็นอีก moment หนึ่งที่แบบว่าเรารู้สึกว่า
เติบโตเนาะ
ใช่มันมันสำคัญมากๆเลยรู้สึกว่าเออเราเราโตขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งแล้วเราได้โตไปกับหมีอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
แล้วของขวัญจากคนพิเศษอ่ะ
ได้แล้วไม่บอกหรอก
เอ้ยแอบ
นี่ให้เมื่อวานตอนแรกจะให้วันแบบเขาเรียกว่าอะไรจะให้วันจริงเลยแต่ว่าวันจริงอ่ะกลัวว่าเราจะวุ่นวายกับการถ่ายทำแล้วก็แบบไม่รู้ว่ามีเวลาแบบจะให้หมีไหมอะไรเงี้ยก็เลยให้เมื่อวานไปเลย
อืม ค่ะ
เอาแล้ววาเลนไทน์อ่ะเออผ่านวัน
วาเลนไทน์
วาเลนไทน์
ผ่านวันเกิดไปแล้ววาเลนไทน์
หนู
วาเลนไทน์ไม่อยู่หมีไปจีนอ่ะ
หนู เออหนูอาจจะต้องมาฉลองกับเขาย้อนหลังเพราะว่าหนูอยู่จีนแต่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาไปดินเนอร์ไปดินเนอร์
ใช่นี่นะก็แล้วเดี๋ยวจะไปกินโอมากาเสะ
ก็คือแฟนๆรอติดตามตามโซเชียลได้เลย่
ใช
ได้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ได้เห็นอะไรหวานๆแน่นอนวาเลนไทน์
ค่ะ
คอนเทนต์ก็มีเตรียมแล้วเรียบร้อยถ่ายคอนเทนต์เตรียมไว้เพราะว่าหนึ่งเดือนแล้วเรามีว่างแค่วันเดียวเราไปทำงานเราไปถ่ายคอนเทนต์มาให้แฟนๆรอติดตามกันเลยค่ะ
อ่ะสุดท้ายแบบอยากให้ขอบคุณแฟนๆหน่อยที่แบบว่าครอบครัวเราใหญ่ขึ้นเนาะแบบได้รางวัลตามงานต่างๆอะไรอย่างเงี้ยที่เขาแบบ support เรา
ค่ะก็ขอขอบคุณแฟนๆ bestie ทุกคนเลยค่ะไม่ว่าจะคนที่อยู่ตั้งแต่วันแรกเนาะแล้วก็
ใช่ใช่
คนที่เพิ่งเข้ามาอาจจะเป็นเมื่อวานด้วยซ้ำหมีดีใจมากๆซอนดีใจมากๆที่มีครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็ทุกรางวัลที่ได้มาไม่ว่าจะตั้งแต่ปีที่แล้วหรืออะไรก็แล้วแต่อะ
ใช่ค่ะ
คือหมีพูดเลยว่าแฟนๆก็เป็นส่วนหนึ่งส่วนใหญ่มากๆที่ทำให้พวกหนูได้รับรางวัลทุกรางวัลเลยค่ะ
ใช่
ขอให้อยู่ด้วยกันไปอีกนานๆเลยค่ะ
ใช่เป็นเขาเรียกว่าอะไรแฟนๆ bestie เป็นกำลังใจที่ทำให้ให้ลูกหมีซาร่ารู้ว่าแบบความฝัน ของลูกหมีว่ามีคนรอดูแล้วก็มีคนรอ
อืม
support อยู่ แล้วก็ต้องขอบคุณพี่ๆผู้ใหญ่ทุกคนที่พี่เอ็ดพี่ชอตอะไรอย่างเงี้ยค่ะทางเชนสองห้าหกหนึ่งที่ให้โอกาสลูกหมีซาร่าได้มีซีรีส์หลาย ๆ เรื่องหลาย ๆ เพลงหลาย ๆ แนว แล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อด้วยจริงๆก็เห็นกันมาตั้งแต่แบบถ้าลูกหมีเป็นแบบเอ้ยเป็น rookie rookie ของ Change อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ฝากติดตามซีรีส์เรื่องใหม่ของลูกหมีซาร่าแล้วก็ผลงานในอนาคตของพวกเราสองคนด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ